อ่ะสบายดีทุกคนเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาสุ่มสกินลิงให้เบิ่งเด้อมาเบิ่งนำกันเนาะว่าสิหมดไปจักเพชรเพชรข่อยมีอยู่แปดร้อยยี่สิบหกเพชรแล้วก็บัตรฟรีมีอยู่ห้าสิบสามใบบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ไปไปสิบอันแรกเนาะนะโมพุทธายะออกมาเฮ้ยได้สกินทามาสว่ะโอ้สกินกากสิอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวซุ่มแรกเอาเกลือออกก่อนจะเสี่ยงแตกโอ้โหก็เกลือเกินพวกเจ้าซุ่มมือจักเพชรนี่บอกนะพิมพ์บอกหน่อยนะคอมเมนต์บอกนะโอ้สี่สิบละไปไปสิบอันเลยได้บ่วะเพชรแปดร้อยปลายนะโอ้เกลือเท่าว่าสูงฮะไปอีกสิบแตกแตกโอ้โหเหี้ยเกลือจัดออกให้กูในท่อโอ้โหเหลือสิบอันสุดท้ายแมงไวจัดเลยไปออกมาเฮ้ยโอ้โหสกินกากไปไปอีกสองร้อยให้มันมืดให้มันมืดเลยอ่ะมึงชี้ออกให้กูบ่บ่ออกว่ะไอ้โอ้ยไปอีกบ่ออกไปอีกรอบสุดท้ายเอ้ยบ่พอละโอ้โหเอ้ยไปต่อทุกคนไปต่อวะนี่เติมอีกฮอดครึ่งทางแล้วโอ้ยบ่มีเงินแล้วเงินหมดแล้วนี่นะไปไปเชื่อล้านเอาซะเนาะไปเมื่อนี่ก็พอละบ่ออกกับยามันไปไปให้กูแน่โอ้โหอ่ะสบายดีเจ็ดสิบสี่คนเนอะเห็นไหมแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะค่อยคือเกลือใช่วะโอ้โหสกินอย่างนี้มีจะตกกากโอ้ส่งเดือนละสองเดือนละสามปีใดมันสี่ได้โอ้โหเกลือจัดเกลืออีกแล้วไปเมิดเลยไปจนเมิดเลยไปจนเมิดเลยออกมาท่อเอ้ยออกกูแล้วยังเหลือสี่สิบหกเมตรสุดท้ายบาทสุดท้ายออกไปกูแน่ หมดแล้วสุหมดละบ่บ่เฮ็ดละ
สำหรับใครที่กำลังหาฮ้านเติมเพชรเนาะแนะนำฮ้านป่าจ๋าเลยฮีไปจัดเด้อทุกคนเพราะว่าบัตรฟรียังเหลืออีกสามมื้อเท่านั้น